ใบต่อมาครับ ใบที่ 2 ครับฟับ เฮ้ย อะไรอ่ะเป็นสวัสดีครับ ผมกราฟกิตกรจาก UnLockMe Channel วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ มาเปิดการ์ดกล่องนี้กันครับ กับ Marvel Ultra Free 2022 ครับ กล่องนี้เลยครับ ไป อย่ารอช้าเด้อครับ ไปกันเลยครับ ไป โอเคครับ เป็นธรรมเนียมของเราชาว UnLockMe นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดการ์ดใดๆนะครับ เราก็ต้องมารู้จักการ์ดกล่องนี้กันก่อนนะครับ ว่าการ์ดกล่องนี้กับตัวของ 2022 Fleer Ultra นะครับ ตัวนี้ของ Avenger เนี้ยมีอะไรกันบ้างนะครับ กล่องนี้นะครับ อันที่1นะครับ เป็น Blaster Box นะครับ ก็คือเป็นชุดกล่องเล็กครับ โดยที่ตัวของ 2022 ตัว Avenger Fleer Ultra ตัวนี้มันจะมีทั้งตัวที่เป็น Blaster และตัวที่เป็น Hobby ครับโอเคครับ และอันที่2ครับ ต่อมาครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นของค่าย Upper Deck เหมือนกันนะครับใครอยากรู้ว่าค่าย Upper Deck เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน สามารถกลับเข้าไปดูได้นะครับว่า Upper Deck ทำเกี่ยวกับการ์ดอะไรบ้าง อันที่3นะครับ การ์ดตัวนี้ออกมาในปี 2023 ครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ลังเลอยู่นานครับว่าผมจะเปิดดีไม่เปิดดี เพราะว่าการ์ดกล่องนี้มันเก่าแล้วครับ และที่สำคัญครับผมอยากจะเก็บไว้สักพักนึงสัก 5 ปี 10 ปีแล้วเข้ามาเปิด แต่วันนี้เพื่อคนของเราชาว UnLockMe นะครับ ผมตัดสินใจที่จะเปิดมันครับ และสุดท้ายครับในกล่องนี้ครับถามว่ามีการ์ดทั้งหมดกี่ซองและกี่ใบครับใน 1 กล่องครับมีการ์ดทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 แพ็คครับ และใน 3 แพ็คครับใน 1 แพ็คนั้นมีการ์ดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ใบครับ ตัวการ์ดของตัว hobby ตัวโทษทีครับตัวการ์ดของตัว Fleet Ultra ตัวนี้นะครับของ Marvel ตัวนี้ Avenger ตัวนี้นะครับเป็นการ์ดขนาดหนาครับหรือที่เรียกว่าการ์ดประมาณสัก100ถึง130 มันจะไม่ใช่การ์ดตัวเล็กที่บางนะครับเพราะฉะนั้นใน1ซองนะครับจะเห็นว่ากล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำไมมันถึงมีแค่3ซองเท่านั้น ก็เพราะว่ามันเป็นการ์ดขนาดใหญ่ครับ และที่สำคัญครับถามว่าในกล่องนี้มีลุ้นอะไรบ้าง อันที่1ครับไม่ได้ลุ้นลายเซ็นครับเพราะว่าในกล่องนี้ไม่ได้บรรจุการ์ดที่เป็นลายเซ็นออกมา สิ่งที่จะได้ลุ้นมีแค่การ์ด Jambalaya ครับซึ่ง Jambalaya ที่มีมูลค่าสูงก็คือ Iron Man ครับการ์ด number 8ครับมีมูลค่าถึง 1,000 USD โดยประมาณนะครับเท่าที่เขาเคยขายใน eBay ล่าสุด เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพด้านนี้ครับ โอเคครับซึ่งการ์ดตัว Jambalaya ตัวนี้นะครับของ Iron Man นะครับขายไปล่าสุดนะครับประมาณ 1,000 USD หรือประมาณ 34,000 บาทครับเพราะฉะนั้นถ้าเปิดได้วันนี้ส่งการ์ดไปเกรดแล้ว คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้การ์ดที่มูลค่าถึง 30,000 กว่าบาทครับ ต่อมาครับที่จะลุ้นที่ได้แน่ๆนะครับใน Blaster Box นี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า Orange Foil ครับก็คือฟอยล์สีส้ม ซึ่งจะมีเฉพาะใน Blaster Box เท่านั้น และที่สำคัญครับในนี้ครับยังสามารถลุ้นการ์ด Ultra Star ได้ครับก็คือการ์ดพิเศษครับงวดที่แล้วที่ผมเปิดการ์ดอันนี้ครับก็คือ Wolverine นะครับตัว Fleer Ultra เหมือนกันตัวเนี้ยนะครับกับหัวสละ ตัวนี้นะครับผมก็ได้การ์ด Ultra Star นะครับมูลค่ามาก็หลายบาทอยู่เหมือนกันทำให้การเปิดมูลค่ากล่องนั้นค่อนข้างคุ้มครับที่สำคัญครับกล่องนี้ครับมูลค่าประมาณ 39.99 เหรียญครับโอเคครับอย่ารอช้าเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ไปกันเลยครับว่าไปเปิดการ์ดกล่องนี้กันว่าในการ์ดกล่องนี้มีอะไรบ้างครับอย่ารอช้าเลยครับไปกันเลยครับอ๋อที่สำคัญครับผมลืมกล่าวไปครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2025 นะครับเพราะฉะนั้นผมขอกล่าวสวัสดีปีใหม่กับทุกคนนะครับหรือ Happy New Year นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับและปีนี้นะครับถ้าใครที่จะเปิดการ์ดอะไรนะครับขอให้ระวังนิดนึงเพราะว่าปีนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีนักขอให้ระวังเงินกระเป๋าแต่ถ้าคุณอยากจะเปิดมากๆเลยให้มาดูผมก็ได้ครับมาลุ้นผมว่าผมจะเกลือไม่เกลือผมจะยอมเจ็บแทนทุกคนครับเรียกว่าเจ็บแทนได้ไหมครับแทนได้ไหมครับ มันเก่าไปไหมเนี่ยเจ็บแทนได้ไหมโอเคไม่เป็นไรครับอย่าเล่นมุกแป๊กเดียวครับไปรอช้าครับไปเปิดการ์ดเลยครับไป โอเคครับก่อนที่เราจะไปเปิด box นะครับ box นี้กันนะครับสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยครับคือแว่นตานี้ครับไปผมมากินแล้วครับไปโอเคไปกันเลยครับไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้กันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเราไปลุ้นกันเลยครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับตอนแรกไอการกรีดผมขอกรีดแบบนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ย โอเคเห็นกรีดปุ๊บโอเคเริ่มแกะแล้วครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากเว็บ Upperdeck เลยนะครับเนี่ยเพื่อเปิดให้ทุกคนดูนะครับเนี่ยครับอย่างที่บอกว่ามันจะมีลุ้นการ์ดที่จะเป็น Jambalaya นะครับก็คือการ์ดแบบนี้ที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ โอเคครับเปิด โอเคอย่ารอช้าครับเปิดด้านไหนเนี่ยโอเค น่าจะเปิดด้านข้างครับโอเคครับอย่างที่บอกแหละครับในกล่องเนี่ยจะมีการ์ดแค่3ใบครับ เห็นไหมครับซองจะค่อนข้างหนาฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการ์ดที่มีขนาดใหญ่ประมาณ100 130นะอ่ะง่ายๆดีกว่าขนาด130เนาะ100ถึง130โอเค3ซองนะครับ เดี๋ยววางไว้ข้างๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดทีละซองนะครับโอเคซองแรกก่อน พอเปิดเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะมา recap ให้ฟังนะครับว่าได้อะไรบ้าง โอเคฮะสักครู่นะครับมันเปิดยาก ขออนุญาตตัดเลยแล้วกันฮะ โอเค ปึ๊บ โอเคครับมาแล้วครับโอ้โหอย่างหนาเลยซองแรกลุ้นเลยเนาะ Jambalaya มีสิทธิ์ลุ้นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเค ซองแรกครับคนแรกก็คือ เป็นตัว base card ปกตินะครับเป็นของตัว Winter Soldier นะครับตัวนี้โอเค ต่อมาที่2ครับเป็นทอครับตัวนี้ก็ยังเป็น base card ปกติ นะครับ ไม่มีใบ run เป็นทอ run ไหม ไม่ run เป็นการ์ดเบอร์77นะครับอันนี้เป็นการ์ด base ปกติ ต่อมาตัวนี้เป็นการ์ดของโลกินะครับโอเค วิการ์ดค่อนข้างสวยนะตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เหมือนจะเป็น Ultra Star หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย Ultra Star ครับ เป็นโลกิ Ultra Star เดี๋ยวใบนี้เดี๋ยวไปเช็คมูลค่ากันว่าประมาณเท่าไหร่เนาะแยกมาแล้ว Ultra Star ออกมาแล้วแผ่น แล้วก็อันนี้ครับเป็นปกครับคล้ายๆปกของตัว Avenger นะครับ Marvel Comic เนาะเป็น Scott Lang นะครับก็คือเป็น Ant-Man นะครับ ฟึบ ตัวนี้สกอตแลนด์ ก็ยังไม่มีใบ run อยู่นะครับ ต่อมาครับเป็นตัวของ Earth Mightiest นะครับ Spin Off นะครับ โหการ์ดสวยเลยล่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น Insert นะครับ ก็ยังไม่ใช่ใบ run เหมือนเดิม แล้วก็การ์ด Hercules ครับ ก็เป็นใบ base ปกติ นะครับ ตัวนี้เป็นใบ run ไหม ดูสักครู่นะครับ โอเค ก็ยังไม่ใช่ใบ run นะครับ ตัวนี้ โอเค เป็น Hercules โอเค ผ่านซองแรกไปแล้วครับ ก็จะมีที่ลุ้น Ultra Star มีอยู่1ใบ โอเคครับ ไปที่ซองที่2เลยครับ มาครับ Jambalaya จะออกไหม โอเคครับ มาลุ้นกันแล้วครับ อันที่1ครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวโมด็อกครับ โมด็อก โอเค ครับฟืบ ปึ๊บ โมด็อกก็เป็นการ์ด base ปกติ ไม่มี run เนาะ มาตรงนี้ก่อน ต่อมาอันนี้เป็นตัว ดอมามูครับ อ๋อ อันนี้ดอมามูเนาะ โอเค เป็นตัวร้ายในเรื่อง Doctor Strange นะครับ ก็เป็นการ์ด base ปกติ โอเค นะครับ ไม่มี run อะไร ต่อมาครับ เป็นการ์ด insert ครับ ตัวนี้เป็น ตัวอีโก้ครับ ก็คือเป็นพ่อของ Star-Lord นะฮะ เป็นอีโก้โอเค ก็จะเป็นตัวดาว Planet นะครับ โอเค ต่อมาครับ ฮืส ฟึบ ก็เป็น Hercules รู้สึกว่าใบ base ตัวนี้เฮ้ยตัวอีโก้เป็นใบ run ไหม ก็ไม่ใช่ run เป็นการ์ด Hercules นะครับ แล้วต่อมาครับฟาฟ โอเคครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น Quicksilver หรือเปล่า ใช่ Quicksilver นะครับ และใบสุดท้ายครับ Jambalaya ต้องมา เป็นโลกิครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวของ base นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น yellow นะ น่าจะเป็นตัว Orange Foil หรือเปล่า โอเคครับ ก็ ยังไม่ได้นะครับ โอเคครับซองสุดท้ายครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ Jambalaya ต้องมาครับซองนี้ มาแล้วครับปึ๊บ ลุ้นครับลุ้น โอเคครับ ใบแรกครับเป็น Iron Lad ครับโอเคครับ ใบต่อมาครับใบที่2ครับฟับ เฮ้ย อะไรอ่ะเป็นการ์ด die cut ครับ เป็น Checkman Variants พานะครับเป็นโลแนนนะครับอ๋อเป็นการ์ดแบบ die cut เป็นการ์ดตัว die cut นะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คมูลค่าก่อนว่าการ์ดแบบนี้มันราคาเท่าไหร่ โอ้ ไม่เคยได้เปิดได้เลยนะครับในการ์ด die cut โอเคตอนแรกนึกว่า Jambalaya จะหลุดมาแล้วโอเคครับต่อมาครับเป็นตัวโนอาวาครับเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัวของ Orange Foil ครับ ฟึบต่อมาครับตัวนี้เป็น Green Foil เหรอ เป็น Maria Hill ครับเฮ้ย Green Foil ก็มีมูลค่านะเพราะ Green Foil มันเป็นใบหายากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกทีตอนสุดท้ายนะครับว่า Green Foil ใบนี้มันมีโอกาสเปิดเจอประมาณเท่าไหร่นะครับน่าจะใช่ละ Green Foil เพราะสีเขียวมาเลย เป็น Maria Hill ครับ เป็น green foil เบอร์ 42 โหเขียวมาเลยอะ สวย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 แยกมาก่อน เฮ้ย กล่องนี้ ถ้าจะไม่เกลือ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นใบ insert ครับ เป็นตัวปกของ Avenger ครับ เป็น Artist Writing ครับ ตัวนี้ ฟับเป็นฟึบแล้วใบสุดท้ายครับ ก็เป็นใบ base ครับเดี๋ยวนี้ขอดูใบนี้ run ไหม ใบนี้ก็ไม่มี run โอเค ไม่เป็นไรปึ๊บเก็บไว้ แล้วใบนี้ครับก็เป็นใบ base ครับ ตัวนี้โอเค เห็นไหมครับ ตัว green foil กับไม่ green foil เห็นไหมสีมันจะต่างกัน เดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกทีนึงว่าโอกาสออกเท่าไหร่นะครับ โอเค เนี่ยผมก็จะได้มาประมาณสัก 3-4 ใบเนาะ เดี๋ยวผมมา recap ให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมได้อะไรบ้างนะครับ ที่ตื่นเต้นนะเนี่ยอยากจะเช็คราคาใบนี้มากเลยเนี่ยไอตัวของตัว Checkmate ตัวเนี้ยว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตอน recap เนี่ยเดี๋ยวผมมา recap ให้ฟังนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอเค ไปครับ เดี๋ยวไป recap กันครับ ไปเลยครับ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ มาสรุป recap กันนะครับว่า 39.99 เหรียญผมจะเหลือที่เท่าไหร่ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากใบแรกกันก่อนนะครับ ใบที่ ผมได้อะไรบ้างนะครับมาอันที่1ครับ ผมได้ base card ครับ ประมาณปึงหนึ่งซึ่งไม่เยอะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบครับนะ base card ทั้งหมด 8 ใบนะครับ ก็จะมีตามนี้ โอเคครับ ก็จะเป็นพวกทอพวกเฮอร์คิวลิสซึ่งก็สวยดีครับ ต่อมาครับ ผมได้ insert ครับ ก็คือ insert 1 2 3 4 5 insert ประมาณ 5 ใบครับ ครับ ที่ชอบสุดคือ Scott Lang ใบนี้ครับ ที่เป็นหน้าปกของตัวหนังสือการ์ตูนนะครับ ประมาณปี 1963 นะครับ ก็สวยดีนะครับ insert แต่ละใบนี่อันนี้ปึ๊บ โอเค แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ให้ดู โอเคครับ Quicksilver นะครับ แล้วก็หน้าปก Avenger นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ซึ่ง 2 อันนี้รวมกันนะครับ ผมว่า ได้มาสัก 5 เหรียญแล้วกัน ผมขายเหมาไปเลย 5 เหรียญนะครับเผื่อจะมีคนซื้อ โอเคครับ ใบต่อมาครับที่เป็น green foil ครับ ตอนแรกนะครับ ตอนที่ผมเปิดเนี่ยผมเข้าใจผิดนึกว่าผมได้ green foil ใบเดียว แต่ผมได้ green foil มาถึง 2 ใบครับ ใบแรกก็คือตัวนี้ครับ Maria Hill ครับ มูลค่าอยู่ที่3 US ดอลลาร์ที่ขายไปแล้วครับ ต่อมาครับใบที่ 2 ครับ ก็คือใบนี้ครับ Hercules ครับ มูลค่าอยู่ที่ 0.99 US ดอลลาร์ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับรวมกันคร่าวๆก็ประมาณ 4 USD แล้วครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 10เหรอ ผมว่า 10 ไม่ถึงหรอก อาจจะประมาณ 5 USD เนาะ 5 USD อาจจะมีคนเอาไป อันนี้อีกประมาณ 4 USD ตอนนี้เป็น 9 USD แล้วนะครับ ผมได้ใบสีเขาเรียกว่า Orange Foil ครับของ Noah นะครับ นอวาอ่ะโอเค ผมอาจจะอ่านชื่อผิด ถ้าอ่านชื่อผิดยังไง ขอคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ผมว่า อ่ะเหรียญนึงแล้วกันครับตีคร่าวๆนะครับ ก็กลายเป็น 10 เหรียญแล้วครับโอเค ต่อมาครับใบนี้ครับที่ผมว้าวมากๆเลยนะครับ ก็คือใบของตัว Checkmate นะครับ ที่เป็นการ์ด die cut แบบนี้นะครับของโรแนนนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามูลค่ามันจะสูงมากนะครับ แต่มูลค่าออกมาที่ 0.99 USD ครับ ใช่ครับ มันราคาถูกมากเลยครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น 11 USD แล้วครับ และต่อมาครับ ก็คือตัวของโลกิครับ ตัวของ Ultra Star การ์ดใบนี้ครับ ซึ่งเป็นการ์ดบางนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มูลค่านะครับ ตอนแรกผมคิดว่าโอเค มันก็น่าจะประมาณสัก 2-3 USD แหละ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 4 US ดอลลาร์ครับ เพราะฉะนั้นนะครับคร่าวๆเนี่ยผมก็จะน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 18 US ดอลลาร์ครับ ก็คือประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ จากการลงทุนอยู่ที่ 39.99 USD ครับ เรียกว่าขาดทุนครับ เจ๊งเจ๊งเจ๊ง ใช่แล้วครับ อย่างที่ผมบอกพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วครับชาว UnLockMe ว่าจริงๆแล้วครับ การลงทุนในการ์ดเนี่ยก็คือถ้าลงทุนด้วยความชอบเปิดด้วยความสนุก ถ้าคุณมีงบประมาณคุณมีเงินถึงเนี่ยหรือคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณก็สามารถจะซื้อหามาเพื่อเติมความสุขทางใจได้ครับ แต่ถ้ามันเดือดร้อนที่จะต้องไปควานหาหรือต้องไปลง หรือเหมือนเสพติดกับมันผมแนะนำครับว่าอย่าครับ ให้มาดูผมเปิดก็ได้ครับ เพราะจริงๆ อย่างที่เปิดมาเนี่ยหลายคลิปแล้ว ก็จะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกลือกันทุกคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดฟุตบอล การ์ด Marvel หรือการ์ด one piece นะครับ ก็ยังไม่ได้การ์ดที่มีมูลค่าสูงสักทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาได้กันว่าสูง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 ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ ชาว UnLockMe ของเราต้องลงทุนอย่างมีสติครับ โอเคครับ ในปีใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมพยายามจะออกคลิปให้ได้ทุกๆ วันพุธนะครับ แล้ววันเสาร์ให้ได้สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะครับ ผมพยายามจะเคลียร์งานตัวเอง แล้วก็พยายามจะมาพบทุกๆ คนนะครับในชาว Channel UnLockMe นะครับ แล้วที่สำคัญครับ เดี๋ยวคิวต่อไปครับ ผมก็เราจะเปิดอันนี้ครับ ก็คือการ์ดฟุตบอลไทยครับของการ์ดการท่าเรือครับ ซึ่งจากเพจมัสมั่นที่ได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคิวต่อไปที่จะเปิดเร็วๆนี้ แล้วก็อันนี้ครับผมเซอร์ไพรส์มากเลยผมได้มาครับ คือการ์ดขนาด XL ครับ การ์ดขนาดใหญ่ของตัว อันนี้เป็นตัว Masterpiece XL นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวของ Marvel ครับ มันจะมีอะไร XL ขนาดไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำติชมอะไร สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นิดนึงครับ Channel ของเราปีนี้ผมตั้งเป้าให้มันโตโตโตและผมจะมีรางวัลมาจัดให้กับทุกๆท่านนะครับ เมื่อ Subscription เราถึงที่ตามที่เรากำหนดไว้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับลาแล้วครับ สวัสดีครับ